สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว การันตีรวยแน่ๆ สี่ราศีนี้ยิ่งทำยิ่งได้ คลิปนี้นะคะว่ากันด้วยเรื่องของคนสี่ราศีที่ดวงดี มีความมั่นคง ยิ่งทำก็ยิ่งได้นะคะ เรียกได้ว่ากราฟดวงการเงินพุ่งมากๆเลยค่ะ คนทั้งสี่ราศีนี้ดวงการเงินดี มีฐานะมั่นคง ยิ่งขยัน ยิ่งโกยเงินเข้ากระเป๋าค่ะ เอาละค่ะ เรามาร่วมลุ้นกันเลยนะคะ ว่าจะมีราศีของท่านหรือเปล่า ที่ดวงการเงินโดดเด่นมากๆเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ เป็นเรื่องดีๆของชาวราศีพฤษภนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะ รายได้เข้ามาดีมากๆ ฐานะมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆไล่สเต็ปจากคนธรรมดา เลื่อนขั้นเป็นเศรษฐีกันเลยนะคะ หากชาวราศีพฤษภท่านไหนทำบุญมามาก ช่วงนี้ก็มีลุ้นที่จะได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่อยู่ค่ะ ส่วนใครที่ไม่ได้เน้นเรื่องของโชคลาภ ก็มีโอกาสได้เงินจากการทำงานมากอยู่พอสมควรเลยนะคะ มาต่อกันที่ราศีที่สองเลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ รายได้เริ่มเข้ากระเป๋าชาวราศีกรกฎต่อเนื่องไม่ขาดสายนะคะ ยิ่งขยันก็ยิ่งปัง ชาวราศีกรกฎมีโอกาสได้ลาภจากความอุตสาหะหมั่นเพียร ถ้าค้าขายทำธุรกิจก็จะมีโอกาสได้รายได้ดีมากๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเงินก้อนเล็กพอดีคำ ส่วนเงินก้อนใหญ่ต้องรอสะสมแต้มบุญไปอีกสักพัก ถึงจะได้รับมานะคะ มาต่อกันที่ราศีที่สามเลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ เรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าการเงินดี รายได้ก็ดี มีโชค มีลาภด้วยค่ะ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ดีทั่วหน้า หากทำงานประจำควบงานเสริมไปด้วย ก็จะมีโอกาสปังสุดๆไปเลยล่ะค่ะ แล้วเราก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ เรื่องที่ดีที่สุดของชาวราศีกันนั่นก็คือ เรื่องของการเงินนั่นเองค่ะ ขอให้ชาวราศีกันเตรียมตัวเอาไว้เลยนะคะ เพราะว่าข่าวดีกำลังจะมาเยือนในไม่ช้าค่ะ ยิ่งช่วงปลายปีแบบนี้ก็มีโอกาสได้เงินเยอะ ทำงานประจำก็มีโอกาสได้โบนัส ได้เงินปังๆ ส่วนคนค้าขายก็มีโอกาสได้กำไรจากการค้าเยอะมากๆ บอกได้เลยว่าฐานะการเงินดีไม่น้อยหน้าใครแน่นอนค่ะ ยิ่งขยันยิ่งปัง หากยิ่งวางแผนการเงินด้วย ก็จะยิ่งรวยเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้เรามาต่อท้ายกันที่เคล็ดลับเสริมดวงการเงินกันนิดนึงค่ะ ข้อแรกนะคะ นั่นก็คือการทำบุญนั่นเองค่ะ สำคัญมากๆนะคะ หากจะเน้นเรื่องการเงิน ให้ทำบุญที่วัดริมน้ำ หรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ จะเสริมดวงการเงินตรงๆค่ะ ข้อที่สองคือ เสริมฮวงจุ้ยโชคลาภนะคะ ช่วงนี้ทิศตะวันตกและตะวันตกเฉียงเหนือเป็นทิศที่ดี หากบ้านหันทางสองทิศนี้จะดีมากๆ หรือถ้ามันทำความสะอาดบ้าน โดยเฉพาะสองทิศนี้ ดูแลให้สะอาด ก็จะยิ่งทำให้มีโอกาสได้โชคลาภมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง สี่ราศี การันตี รวยแน่นอนนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ